จะต้องเป็นน้ำขิงที่แบบว่าอาจจะเป็นขิงแก่หั่นแว่นนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ในน้ำร้อนค่ะ หรืออาจจะเป็นน้ำขิงสำเร็จรูปก็ได้นะคะ แต่น้ำขิงสำเร็จรูปเนี่ยควรที่จะชงรสชาติอ่อนๆนะคะ แต่ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ ถ้าเยอะเกินไปไตก็ทำงานหนักได้เช่นกันนะคะ น้ำขิงใส่น้ำมะนาวผู้ป่วยโรคไตสามารถดื่มได้หรือไม่นะคะ วันนี้มาตอบคำถามให้ค่ะคำตอบก็คือสามารถที่จะดื่มได้ในผู้ป่วยโรคไตทุกระยะเลยค่ะ น้ำขิงนะคะ แต่จะต้องเป็นน้ำขิงที่แบบว่าอ่าอาจจะเป็นขิงแก่หั่นแว่นนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ในน้ำร้อนค่ะ หรืออาจจะเป็นน้ำขิงสำเร็จรูปก็ได้นะคะ แต่น้ำขิงสำเร็จรูปเนี่ยควรที่จะชงรสชาติอ่อนๆนะคะ เพราะว่าในน้ำขิงสำเร็จรูปเนี่ยเขาจะมีรสชาติค่อนข้างหวานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทานหวานเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้ยูริกสูงขึ้นได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะเป็นน้ำขิงแก่นะคะ หั่นแว่นเสร็จแล้วก็ไปแช่ในน้ำอุ่นแบบนี้สามารถที่จะดื่มได้นะคะ และสามารถใส่น้ำมะนาวเข้าไปได้นะคะ แต่โควต้าการใส่น้ำมะนาวของผู้ป่วยโรคไตเนี่ยต่อหนึ่งวันนะคะ ควรจะทานประมาณไม่เกินสองช้อนชาเท่านั้นนะคะ เราอาจจะใส่ไปในน้ำขิงสักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ชงอุ่นๆนะคะ ผสมให้เข้ากัน อาจจะใส่น้ำผึ้งเข้าไปอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ และก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดื่มก่อนนอน หรือว่าดื่มหลังตื่นนอนตอนเช้าก็ได้นะคะ นอกจากจะช่วยทำให้คนไข้เนี่ยได้ดื่มน้ำขิงอุ่นๆแล้วนะคะ ได้ดื่มน้ำที่มีรสชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ และก็ยังจะช่วยทำให้คนไข้ขับถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็ย้ำไว้นิดนึงนะคะว่าต้องไม่หวานมากนะคะ และก็ไม่ใส่น้ำมะนาวเยอะมากเกินไปนะคะ เพื่อสุขภาพไตที่ดีของเราค่ะ รสเปรี้ยวนะคะ รสเผ็ด รสขม รสฝาด ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้ แต่ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ ถ้าเยอะเกินไปไตก็ทำงานหนักได้เช่นกันนะคะ เลือกทานในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อสุขภาพไตที่ดีของเรานะคะ และนอกจากน้ำขิงผสมน้ำมะนาวที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะดื่มได้นะคะ ออมรวบรวมไว้ในเล่มนี้ค่ะ คู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขนะคะ ที่ในเล่มนี้ค่ะ มีตัวอย่างทั้งหมด สิบห้า เมนูเครื่องดื่มนะคะ ที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะดื่มได้ นอกจากเครื่องดื่มก็ยังจะมีอีก ยี่สิบห้า เมนูขนมหวานและ หนึ่งร้อย เมนูอาหารคาวนะคะ และก็ยังจะมีข้อมูลความรู้ที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบในเรื่องของการดูแลอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตหรือว่าการตอบคำถามหรือทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการดูแลอาหารให้กับผู้ป่วยโรคไตหรือว่าดูแลค่าเลือดให้ดีขึ้นนะคะ ก็รวบรวมไว้ในเล่มนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคู่มือขนาด เอ สี่ นะคะ ปริ้นสีทุกหน้านะคะ ตัวหนังสือตัวใหญ่คุณพ่อคุณแม่สามารถอ่านได้ง่ายๆเลยนะคะ และตรงนี้นะคะก็รวบรวมมาจากข้อมูลที่น่าเชื่อถือทั้งสิ้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ ก็ดูได้จากคู่มือเล่มนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็ inbox ทักแชทกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ